ใครอยากได้รถยนต์แต่ budget ประหยัดต้องคันนี้เลยนะครับผมกับ Suzuki Ciaz 1.2 EL นะครับผม คันนี้ปี 2017 ราคาถูกมากๆเลยนะครับผม มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมอย่างนี้เลยนะครับผม เป็น signature ของ Suzuki Ciaz อยู่แล้วนะครับผม มาพร้อมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับผมรถปีใหม่นะครับผมรถปียังไม่ลึกนะครับผมคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นนะครับผมมาพร้อมล้อกระทะอย่างนี้เลย สวยจริง ๆ นะครับคันนี้งบประหยัดมากๆเลยนะครับเราไปดูกันเลยนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับผมนี่สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้ออกป้ายแดง 700,000 กว่าบาทเลยนะครับผมวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์ของเรานะครับหั่นครึ่งไปเลยเหลือเพียงแค่ 239,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วถ้าใครดูคลิปนี้มาบอกว่าซื้อกับเซลล์ดาว แถมน้ำมันเต็มถังให้นะครับต่อกันเลยนะครับดูนะครับไฟท้ายนะครับผมใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมโลโก้ซูซูกิเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบหมดนะครับโลโก้เซียสคือเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้นะครับเจ้าของเก่าได้ติดสปอยเลอร์มาอย่างนี้เลยนะครับผมสวยเท่ๆอย่างนี้เลยคันนี้สวยมากๆบอกเลยนะครับผมต้องมาดูตัวจริงเลยนะครับนี่คันนี้เป็นมีสเกิร์ตรอบคันนะครับผมคันนี้เป็นสเกิร์ตท่อคู่หลอกให้ด้วยคันนี้คือได้ไปคุ้มมากๆเลยนะครับผมไม่ต้องแต่งใดๆทั้งสิ้นเลย ซื้อออกไปขับอย่างเดียวเลยนะครับผมนี่ดูรอบคันกันก่อนนะครับผมนี่อยากให้ดูรถแบบสวยจริงๆนะครับผมหรือถ้าใครอยากดูตัวจริง สามารถเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับผมแล้วบอกว่ามาหาเซลดาวนะครับ เดี๋ยวเซลดาวพาทัวร์ให้ดูเลยนะครับผมนี่เราไปดูภายในกันบ้างนะครับผมนี่เปิดมาข้างในก่อนเลยนะครับผมข้างในจะมาที่แผงคอนโซลข้างประตูนะครับผมจะมาพร้อมเส้นสายเป็นสีบรอนซ์อย่างนี้เลยนะครับผมเท่มากๆเลยนะครับคันนี้ Suzuki Ciaz คือภายในสวยมากๆเลยนะครับผมนี่สวยจริงๆนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเบาะเป็นเบาะผ้านะครับผมข้อดีของเบาะผ้าจอดกลางแดดยังไงก็คือไม่ร้อนนะครับผมนี่สวยจริงๆนะครับคันนี้ดูนะครับผมเบาะไม่มีการย่นไม่มีการขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแทบจะเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะครับผมนี่สวยจริงๆนะครับคันนี้มีที่วางแขนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมนี่สวยจริงๆเลยนะครับผมดูเบาะนะครับให้ดูซูมเข้ากันอีกรอบนะครับผมนี่เบาะตึงๆเลยนะครับผมนี่ คันนี้ได้เป็นคิ้วบันไดเซียสเลยนะครับผม ดูน็อตนะครับผมนี่น็อตเดิมๆจากโรงงานเลย ไม่มีการแกะใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวเซลดาวแกะให้ดูเม็ดอาร์คนะครับผมดูนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเม็ดอาร์คไม่มีการแต่งใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผมโรงงานออกมายังไงอยู่กับเซลดาวก็อย่างนั้นนะครับผมเพราะที่เพชรยนต์จะไม่รับรถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างที่เคยพูดกันไว้แล้วนะครับผมนี่เรามาดูส่วนข้างหลังกันบ้างนะครับ ข้างหลังก็คล้ายๆกันเลย สวยมากๆเลยนะครับ ข้างหลังดูนะครับผมเบาะตึงๆอย่างนี้เลยนะครับผมแทบจะเหมือนไม่มีคนนั่งเลย สวยจริงๆเลยนะครับคันนี้เราไปดูส่วนของฝาท้ายกันบ้างนะครับผมว่าจะมีที่วางของเยอะขนาดไหนนะครับเราไปดูกันเลยนะครับผมนี่ด้านท้ายนะครับกว้างมากๆเลยนะครับผมสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ 4-5 ใบเลยทีเดียว ใครที่มีลูกหลายคนเหมาะกับคันนี้มากเลยนะครับผมจะใส่กระเป๋าเดินทางจะไปนู่นนี่นั่นคือสบายๆเลยนะครับผมดูตะเข็บนะครับผมนี่เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์คใดๆคือสวยๆเลยนะครับผมนี่ฝาท้ายไม่มีการแกะใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ มาจากโรงงานยังไง ตอนนี้อยู่กับเซลดาวก็อย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่เอารถที่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน สวยจริง ๆ นะครับคันนี้ดูเม็ดอาร์คนะครับ ดูน็อตนะครับผมไม่มีการแกะใด ๆ ทั้งสิ้นสวยจริง ๆ นะครับผมนี่ clean clean อย่างนี้เลยนะครับ รถคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานใด ๆ ทั้งสิ้น เข้ามาแค่ล้างและเซลดาวเอามาถ่ายรูปให้ลูกค้าแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะครับผมเรามาดูส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมห้องเครื่องสครับพง scuff plate อยู่ครบหมดเลยนะครับผมคันนี้สามารถให้ดูได้เลยนะครับ ลูกค้าเซลดาวสามารถให้ดูได้ทุกจุดเลย เพราะว่าเราขายรถแบบตรงไปตรงมานะครับผมดูเลยนะครับ ข้างในคือ clean clean อย่างนี้เลยนะครับผมสะอาดสะอาดแห้งๆ ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วไหลใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับผมนี่สวยจริง ๆ เลยนะครับคันนี้คำเตือนจากโรงงานยังอยู่ครบ ดูเม็ดอาร์คนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมดูครับมอกเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบ นี่ เครื่องไม่มีเสียใด ๆ เลยนะครับผมนี่ ไม่มีโชว์เครื่องใด ๆ เลย ดูแก้มข้างนะครับผมนี่เลขตัวถังจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ดูฝากระโปรงนะครับผมน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับผมเห็นไหมน็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับผม นี่ดูเลยนะครับผมแผ่นกันความร้อนเดิมๆ สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับบ่งบอกว่าลูกค้าเก่าดูแลอย่างดีนะครับผมคันนี้นะครับผมเป็น Suzuki ciaz 1.2 GL นะครับผมคันนี้ปี 2017 เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลนะครับผมออกป้ายแดง 700,000 กว่าบาท วันนี้อยู่ที่เพชรยนต์เหลือเพียงแค่ 239,000 บาท ใครสนใจติดต่อเซลล์ Dao Phetyont ได้เลยเบอร์ 088-830-4340 นะครับผมขอย้ำกันอีกทีนะครับ 088-830-4340 นะครับผมเซลล์ Dao Phetyont อาณาจักรรถมือ 2 รถคุณภาพเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ